รู้ไหมครับว่าทีมชาติไทยไปแข่งฟุตบอลนอกทวีปเอเชียครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คลิปนี้มาหาคำตอบกันครับ หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาประกาศว่าในวันที่ 12 และ 17 ตุลาคมนี้ ทีมชาติไทยจะไปอุ่นเครื่องกับทีมในทวีปยุโรปอย่างจอร์เจียและเอสโตเนียครับทำให้ฟุตบอลมหาชนสงสัยอย่างมากว่าทีมชาติไทยของเราได้ออกไปแข่งนอกทวีปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ซึ่งจากข้อมูลที่หาได้ครับทีมชาติไทยหรือทัพช้างศึกของเรา เคยไปเล่นในทวีปยุโรปอยู่บ้าง แต่จะเป็นการแข่งขันแบบอุ่นเครื่องแบบปิดครับ ซึ่งจะเป็นการอุ่นเครื่องกับทีมในระดับสโมสรซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนแมตช์อย่างเป็นทางการครับ ต้องย้อนกลับไปถึงปี 1965 หรือเกือบ 60 ปีที่แล้วครับ ซึ่งทีมชาติไทยของเราครับอุ่นเครื่องกับทีมชาตินอร์เวย์ โดยเกมเมื่อ 58 ปีก่อนเกมนี้ครับ ทีมชาติไทยถูกทีมชาตินอร์เวย์ถล่มเอาชนะไปถึง 7 ประตูต่อ 0 แต่ถ้าหากถามว่าทีมชาติไทยหรือทัพช้างศึกของเราไปเล่นนอกทวีปเอเชียครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ก็ย้อนกลับไปไม่ใกล้ไม่ไกลเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้น คือการไปเล่นฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องกับทีมชาติแอฟริกาใต้ โดยในเกมนั้นทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติแอฟริกาใต้ไปตามระเบียบ 4 ประตูต่อ 0 ซึ่งทีมชาติไทยชุดนั้นครับเหลือเพียงกวินธรรมสัจจานันท์คนเดียวครับที่ยังลงเล่นอยู่ในฟุตบอลอาชีพในขณะนี้ การได้ไปอุ่นเครื่องอีกครั้งในดินแดนยุโรปในปลายปีนี้กับทั้งจอร์เจียและเอสโตเนียครับน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับนักเตะไทยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามครับการไปเล่นนอกทวีปแบบนี้ควรมีมาเรื่อยๆ อย่าเว้นระยะห่างยาวนานถึงกับ 13 ปีที่ไปเยือนแอฟริกาใต้เลยครับถ้าการเว้นระยะห่างอันยาวนานในแต่ละทีที่จะออกไปเล่นนอกทวีปเป็นเหมือนเมื่อก่อน ก็คงไม่ทำให้ประสบการณ์ของนักเตะเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เห็นทัพช้างศึกออกไปเล่นนอกทวีปบ่อยๆครับเพื่อยกระดับประสบการณ์ของนักเตะทีมชาติของเราให้มากขึ้น ให้มันก้าวข้ามอาเซียนสู่การเป็นทีมชั้นนำของเอเชียสักที